พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 1 มกราคม ปี 2564 ก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรง ที่พัดมาจากประเทศจีน ขณะนี้ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้ว โดยลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นลง โดยที่จะมีอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส กับมีลมแรง ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่ดังกล่าวดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะครับ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรง โดยอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 3 มกราคม ปี 2564 พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือทางตอนบนของภาคจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 9 องศาถึง 16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 17 องศาถึง 28 องศาเซลเซียส ทางตอนล่างของภาคจะมีอากาศเย็นถึงหนาว และจะมีอุณหภูมิลดลง 2-3 องศาเซลเซียส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15 องศาถึง 16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 18 องศาถึง 30 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 2 องศาถึง 10 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาวกับมีลมแรง โดยจะมีอุณหภูมิลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 9 องศาถึง 14 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 15 องศาถึง 28 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 4 องศาถึง 8 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16 องศาถึง 18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28 องศาถึง 30 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยจะมีอุณหภูมิลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16 องศาถึง 21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 19 องศาถึง 31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศาถึง 32 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20 ถึง 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศาถึง 32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยจะมีอุณหภูมิลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17 องศาถึง 18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 19 องศาถึง 30 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ 1 มกราคม ปี 2564 เวลา 5 นาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ